ทานสามอย่างถ้าเราให้ได้เนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะฟังไปทําใจสบายสบายขอให้มีความสุขกันนะคุณโยมการให้ทานไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสิ่งของอย่างเดียวนะแล้วเราจะให้ทานด้วยอะไรได้บ้างละ่ะทาน3อย่างนี้เนี่ยถ้าเราให้ได้เนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมีอะไรบ้างเนี่ยลองไปฟังกันดูนะ หนึ่งเลยเนี่ยคือวัตถุทานสิ่งของเล็กๆน้อยน้อยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่เราสามารถแบ่งปันได้โดยที่แบ่งปันไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนนะเช่นอะไรสามีหรือภรรยาทำงานเหนื่อยมาข้างนอกเนี่ย รินน้ำเย็นๆให้สักแก้วหนึ่งนี่นะให้ไปได้วยความบริสุทธิ์ใจแบบนี้นะหรือวันพระวันสำคัญวันเกิดเป็นต้นเนี่ยพากันเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทานแบบนี้เนี่ยบุญก็จะเกิดขึ้นจากวัตถุทานนั่นเองนะ 2. คือธรรมทานคือการให้ความรู้ที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นครูอย่างเดียวเสมอไปนะใครก็สามารถทำได้ เช่นการให้ธรรมะแบ่งปันเรื่องราวดีๆต่างๆเป็นความรู้เป็นธรรมทานเนี่ยแบบนี้นะหรือการที่เราเนี่ยไปแชร์เรื่องราวดีๆแชร์ธรรมะให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่เรารู้จักเนี่ยแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการแบ่งปันธรรมทานเช่นเดียวกันนะและ3คืออภัยทานจะบอกว่าง่ายก็ไม่ใช่นะจะบอกว่ายากนี่ก็ไม่เชิงนะเพราะบางทีถ้าเรากโกรธแค้นใครสักคนเนี่ยจะบอกให้เราอภัยให้กับเขาเนี่ย บางทีก็ทําใจยากเหมือนกันนะซึ่งวิธีการที่จะช่วยให้เราเนี่ยอภัยได้ง่ายมากขึ้นนะโดยการเอาหลักพรหมวิหารสี่มาจับนะเริ่มต้นจากเมตตาคือมองเขาเนี่ยด้วยความปรารถนาดีมองเขาด้วยจิตเมตตาและมาด้วยกรุณาและตามด้วยมูทิตานะหรือถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยก็ให้เราอุเบกขาปล่อยวางไปเลยนะให้กรรมเนี่ยได้ทําหน้าที่ของมันเพราะทุกคําทุกการกระทำเนี่ย ล้วนมีผลที่จะเกิดขึ้นตามมาทั้งสิ้นนะเราไปผูกโกรธเขาเนี่ยเหมือนกับจุดไฟเผาตัวเราเองเปล่านะสู้เราให้เอาัยและให้จบสิ้นแบบนี้จะดีกว่านะฝากไว้นะทานทั้ง3อย่างนี้เนี่ยเราสามารถทําได้ทุกที่ทุกวันทุกเวลาและยิ่งใครทําได้อย่างสม่ําเสมอเนี่ยบุญที่เกิดขึ้นนะคุณโยมจะนําพาให้ชีวิตของเราเนี่ยพบเจอแต่สิ่งที่ดีพบเจอแต่ความเจริญได้อย่างแน่นอน ลองไปปรับใช้กันดูนะส่วนครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเจริญพร